สวัสดีครับพี่น้องพ้อกันคือเก่าเหมือนเดิมนะครับ กับผมผู้กองสมพานนะครับ พ้อกันมื้อนี้ก็ตรงกับวันที่ 25 เมษายน 2565 ประมาณ 6 โมงครึ่งนะพี่น้อง อยู่ที่สมพานฟาร์มกบ บ้านโนนราศี ตำบลขอไร่ อำเภอโกสุมพิสัย จังหวัดมหาสารคามนะครับ ผมพามาเบิ่งลูกอ๊อดนะครับ อายุ 1 วัน พอวันที่ 23 นะครับ ตอนเย็นวันที่ 23 เมื่อวาน 24 ก็ออก ยามมื้อเช้าก็จับออกนะครับ มื้อนี้วันที่ 25 ยามมื้อเช้าก็เป็นมื้อหนึ่งนะครับ นี่แหละครับพี่น้อง ผลลูกอ๊อด 1 วัน เต็มเลยครับพี่น้อง ออกไข่ออกดีๆ ล้างไข่ออกอย่างดีเด้นี่ นั่นหมู่ไข่บ่ออก ไข่อะไรเป็นก้อนมันมักสิบ่แตกนะพี่น้อง เห็นปะ หมู่ไข่บ่ออก นี่หมู่หนึ่งไข่บ่ออกนะครับ นี่ไข่เสียนะครับ ออกประมาณ 90% พี่น้อง ล้างไข่อะ แล้วก็เปิดน้ำบาดาลใส่ก็หว่านดีๆ เลยพี่น้อง เห็นปะ งามเลยพี่น้อง พู้นน่ะ อากลากพู้นน่ะ งามบ่พี่น้องว่า พู้นน่ะ สี่บ่อบ่เด้ บ่อปูนสองบ่อ บ่อพลาสติกอีกสองบ่อ บ่อปูนนี่ขนาด 4 คูณ 4 สองบ่อนะครับ ปูนบ่อหนึ่ง แล้วบ่อพลาสติกขนาด 2 นิ้ว 2 เมตรครึ่งคูณ 4 นะครับ อีกสองบ่อ ก็แปลว่าประมาณสามบ่อพลาสติก สามบ่อนี่แหละผมว่านะครับ มันเป็นบ่อปูน มาเบิ่งอันนี้พี่น้อง อันนี้มันบ่คือกันเด้ อันนี้น้ำบ่คือกัน อันนี้ผมบ่ได้น้ำใหม่ใส่นี่ ผมเอาน้ำหมูเพาะใส่นะครับ ลองแหล่งอยู่พี่น้อง หมู่หนึ่งอยู่ทางใต้ แสดงว่าน้ำหมูเพาะนี่ มันถืกแดดหน่อย มันขุ่นนะครับ มันน้องก็หัวขึ้นนะพี่น้อง เป็นแปลว่าไงพี่น้องว่านี่ มันขึ้นหัวรู้สึกว่านี่เด้ วันนี้มันค่อยลดลง ลดลง มันค่อยลงล่ะ มันห้อยหัวขึ้นมาพี่น้อง มันเป็นหยังบ่ มันห้อยหัวผมบ่รู้จักนะครับ เดี๋ยวรอดูอาการต่อไปในอนาคตว่ามันปกติบ่นะครับ ห้อยหัวไหมพี่น้อง ถึงว่านอนห้อยหัวลักซากรากนี่ มันเกิดจากหยังพี่น้อง ซอยตอบให้เด้อ ผมบ่รู้จัก นึกว่าห้อยหัวอยู่เทิงน้ำ น้ำบาดาลคือกันนี่นะครับ บ่อนั่นบ่มีห้อยหัวเลยนั่น มีนิดเดียว แต่ว่าใส่น้ำบาดาลใหม่เลย ล้างบ่อสะอาดเปิดน้ำใหม่ใส่ แต่ว่านี่เอาน้ำที่เพาะกบด้วยพี่ เพราะน้ำมันมีหน่อย ผมบ่เปิดน้ำบอกเด้ ผมบ่เปิดน้ำบอก คือเก่าไป ผมเอาอันนั้นไปตักเอา ตักไข่เอา สอนเอาไข่มานะครับ สอนเอาไข่มา มาล้างออก เอาน้ำเลย แล้วก็โรยหว่านลงในไข่ หว่านไข่ลงในนี่คือเก่านะครับ แต่บ่ค่อยดีปานใดนะครับ บ่ได้ใส่น้ำใหม่ น้ำเลยบ่ใสเท่าที่ควรนะครับ พอแตกต่างขึ้นบ่ใสเท่าที่ควร แต่ว่าหม่องนี้มันเริ่มจางออกแล้วนี่ เห็นมันจางออกแล้ว บ่ค่อยมีหอยหัวแล้ว แสดงว่าเขาอ่อนที่อ่อนกว่านะครับ เขาถืกแสงแดด แสงแดดน้อยกว่าผมว่า แสงแดดไว้ เพาะเขาไปบ่อเขาออกน้อยกว่า มันเลยหอยหัว มันสิเกิดทีหลัง ผมว่า ถ้าเบิ่งเด้อ สิแม่นความผมว่าบ่ อันนี้ผมเดาว่า นี่มันหอยหัวนะพี่น้อง พุ้นน่ะ เหลือบักหลายเลยพุ้นน่ะ หมู่บ่เพาะ อันนี้เพาะติด 80 เปอร์เซ็นต์นี่ น้ำบ่ใส น้ำใสเท่าใดยิ่งติดดีนะพี่น้อง นี่ครับ แต่ว่าบ่อพลาสติกก็บ่แตกดีเด้พี่น้อง บ่อพลาสติกแตกประมาณ 70 เปอร์เซ็นต์นะครับ นี่ บ่อพลาสติกมันสีดำเด้ 70 เปอร์เซ็นต์แตกนะครับ ตามนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วว่า มันมีหม่องเลี้ยงบ่นะ บ่นะ กองกลุ่มก็มีพุ่นนะ มันนั่นบ่แตกนะครับ มันเป็นก้อนอยู่ มันมีเมือกลื่นๆอยู่นั่น มันดึงกันไว้เลยบ่ออกเลยพี่น้อง กองกึ่มอยู่ มันไข่เน่าเลย ไข่เสียเลย ถ้ามีเมือกมันมักสิเสียพี่น้อง นะครับ ถ้าบ่มีเมือกเสียอีกกันนี่ เห็นบ่พุ่น ขนาดผมล้างออกดี ผมหว่านใหม่เลย นี่ครับนี่ แปลว่าถ้าเฮาล้างบ่อดีๆ แล้วใส่น้ำใหม่แล้วหว่านลงใหม่มันสิแตกดีที่สุดนะครับ นี่ อันนี้ว่าเฮาเฮ็ดจั่งใดมันสิแตกดีนะครับ วิธีเฮ็ดให้ไข่แตกดีนะพี่น้อง มันน่าสิเป็นแบบตัวนี้ นี่ เอาน้ำใหม่ใส่เลย ล้างบ่อดีๆ แล้วตากแดดไว้บ่ล่ะ แล้วก็เปิดน้ำใส่ใสๆ แตกไวนะ แตกดีแตกไวนะครับ พี่น้อง นี่ ได้เป็นตัวโอกาสรอดสูง เปอร์เซ็นต์การรอดสูงนะครับ หอยหัว ไข่หมูหอยหัวแปลว่ามันเพาะทีหลังนี่ มันแตกทีหลังอะนะ หมู่ไอ้ลงไปแล้ว มันแตกแล้ว มันจะเริ่มเติบโตแล้วพี่น้อง เพาะไว อันนี้มันแตกพร้อมกันเลยนี่ มันลงไวนะครับ หมู่นั้นมันแตกช้า หมู่นั้นมันแตกช้า มันแตกตัวช้า มันมีสองจุด ไอ้จุดแตกตัวไวก็อยู่ข้างล่างเห็นปะ นอนดีเลยแต่ละ ปานเครื่องบินที่นั่น ปานเครื่องบินจอดนะครับ อยู่ลานบินนะครับ ตัวหมู่หอยหัวนี่เขาก็ขึ้นนะครับ เขาก็แตกตัวนะครับ บ่ทันแข็งแรงนะครับ จุดนี้ เอาคลิปนี้ก็ว่าส่ำนี้เนาะพี่น้อง อันนี้คือเทคนิคนะครับ เทคนิคการเพาะลูกอ๊อดว่าเฮ็ดจั่งใดสิแตกตัวง่ายนะครับ เทคนิคง่ายนะครับ ผมจะปลูกต้นตะไคร้ให้พี่น้องสับก่อนนะพี่น้อง ผู้ใดบ่ทันสับก็สับเด้อพี่น้องเด้อ ก่อนจากลากันก็อย่าลืม กดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ เพิ่นว่า สวัสดีครับ